ความเดิมจากตอนที่แล้วกองทัพเยอรมันได้คิดแผนการที่จะตัดกำลังของสัมพันธมิตรในมหาสมุทรแอตแลนติกจึงได้เปิดฉากปฏิบัติการไรนูบุงขึ้นซึ่งพวกเขาได้ส่งเรือประจัญบาน Bismarck และเรือลาดตระเวนหนักปรินซ์ออยเกนไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ในเวลาต่อมาเรือของสัมพันธมิตรได้พบกับกองเรือของเยอรมันเข้าอังกฤษจึงได้รีบส่งกองเรือของพวกเขาออกไปสกัดทำให้เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดในช่องแคบเดนมาร์กซึ่งเป็นผลให้เรือหลวงฮูดถูกทำลายโดย Bismarck แต่ทว่าการรบในครั้งนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดและนี่ก็คือเรื่องราวของเรือประจัญบานอินทรีเหล็กแห่ง Nazi เยอรมัน เรือประจัญบาน Bismarck หลังจากที่เรือหลวงฮูจมลง Bismarck ก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายไปที่เรือประจัญบาน Prince of Wales ซึ่งมันก็ได้เปิดฉากยิงตอบโต้ Bismarck จากการระดมยิงครั้งที่ 6 ทำให้เรือรบเยอรมันพบวิถีกระสุนของ Prince of Wales และพวกเขาก็ยิงตอบโต้กลับไปกระสุนนัดหนึ่งกระทบที่สะพานเดินเรือของ Prince of Wales แม้ว่ามันจะไม่ระเบิดและทะลุออกอีกด้านหนึ่งแต่มันก็สังหารเกือบทุกคนในศูนย์บัญชาการของเรือ ยกเว้นกัปตัน จอห์น ริชผู้บัญชาการของเรือและลูกเรืออีกหนึ่งคนเรือเยอรมันสองลำยังคงยิงใส่ Prince of Wales อย่างไม่หยุดยั้งทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อเรือเป็นอันมากซึ่งทำให้ปืนใหญ่ของเรือทำงานผิดปกติแต่แม้จะมีข้อบกพร่องทางเทคนิคในปืนแบตเตอรี่หลักแต่ Prince of Wales ก็สามารถยิงใส่ Bismarck ได้3ครั้งในการสู้รบโดยกระสุนนัดแรกโดนเข้าที่หัวเรือซึ่งทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเรือ กระสุนนัดที่2กระแทกใต้ armor belt และระเบิดเมื่อสัมผัสกับแผงกั้นตอร์ปิโดทำให้เกิดน้ำท่วมห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเทอร์โบจนเต็มและบางส่วนก็ได้ท่วมห้องหม้อไอน้ำที่อยู่ติดกันด้วยกระสุนนัดที่3ผ่านเรือชูชีพลำหนึ่งที่อยู่บนเรือแล้วผ่านเครื่องยิงเครื่องบินโดยไม่เกิดการระเบิด เมื่อเวลา 6:13 น.ลีชได้ออกคำสั่งให้ถอยกลับ Prince of Wales เลี้ยว 160 องศาและวางม่านควันเพื่อปกปิดการถอนตัวของเรือซึ่งทำให้เรือรบของเยอรมันหยุดยิงเมื่อเห็นว่าพิสัยกว้างขึ้นแม้ว่ากัปตันแอนส์ลินเดอร์มันจะอยากให้ไล่ตาม Prince of Wales และทำลายมันให้ได้แต่พลเรือเอกกุนเทอร์ลุเจนเชื่อฟังคำสั่งปฏิบัติการเพื่อหลีกเลี่ยงการสู้รบที่ไม่จำเป็นเขาจึงสั่งให้ Bismarck และ Prince Eugen มุ่งหน้าเข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ในการสู้รบที่ช่องแคบเดนมาร์ก Bismarck ได้ยิงกระสุนเจาะเกราะทั้งหมด 93 นัดและได้รับความเสียหายจากการถูกยิง 3 นัดกระสุนที่เจาะเข้ามาทำให้เกิดน้ำท่วมกว่า 1-2,000 ตันซึ่งทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงที่เก็บไว้ในหัวเรือปนเปื้อนฝ่ายควบคุมความเสียหายขอให้ลุเจนลดความเร็วของเรือลงเพื่อที่จะทำการซ่อมแซมแต่เขาปฏิเสธ นอกจากนี้การโจมตีครั้งที่ 2 ทำให้เกิดน้ำท่วมเพิ่มเติม ซึ่งสะเก็ดระเบิดจากการโจมตีครั้งที่ 2 ยังสร้างความเสียหายให้กับท่อไอน้ำในห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเทอร์โบ แต่ฝ่ายควบคุมความเสียหายได้ประเมินว่ามันไม่ได้ร้ายแรงมาก เนื่องจาก Bismarck มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองเพียงพอ ซึ่งในขณะนี้น้ำที่ท่วมเข้ามาทำให้เรือเอียง 9 องศาไปทางกราบซ้าย แต่ Bismarck ก็ยังคงเดินทางต่อไปได้ หลังจากการสู้รบลุเจนได้รายงานว่าเรือ battle cruiser ที่จมลงอาจจะเป็นฮูดเขาได้ส่งรายงานความเสียหายและความตั้งใจที่จะแยกกับปรินซ์ออยเกนเพื่อส่งปรินซ์ออยเกนไปโจมตีเรือบรรทุกสินค้าและซ่อมแซมเรือที่แซนนาแซ หลังเวลา 10 นาฬิกาลุเจนได้สั่งให้ปรินซ์ออยเกนไปอยู่ด้านหลัง Bismarck เพื่อตรวจสอบความรุนแรงของการรั่วไหลของน้ำมันจากแผลที่โดนยิงที่หัวเรือหลังจากการยืนยันเสร็จสิ้นปรินซ์ออยเกนกลับสู่ตำแหน่งที่ด้านหน้าของ Bismarck และอีกประมาณ1ชั่วโมงต่อมาเรือเหาะบริติชชอร์ตซันเดอร์แลนด์ได้พบคราบน้ำมันในทะเลและรายงานไปยังเรือลาดตระเวนหนักซัฟโฟกและนอร์โฟกซึ่งมีเรือปรินซ์ออฟเวลที่ได้รับความเสียหายรวมด้วยพลเรือเอกเฟเดริกเวกวอลเกอร์ผู้บัญชาการของเรือลาดตระเวนทั้งสองลำได้สั่งให้ปรินซ์ออฟเวลอยู่ข้างหลังเรือของเขา ในขณะนี้ข่าวการจมของฮูดได้ไปถึงสหราชอาณาจักรด้วยความโกรธเกรี้ยวนายกรัฐมนตรีอังกฤษวินสตันเชอร์ชิลได้ออกคำสั่งให้กองทัพเรือไปจม Bismarck ให้จงได้เขาได้สั่งให้เรือรบทั้งหมดในพื้นที่เข้าร่วมในการไล่ล่า Bismarck และปรินซ์ออยเกนกองเรือของพลเรือเอกจอห์นโทวีกำลังระดมกำลังเพื่อสกัดเรือฆาตกรรายนี้ของเยอรมันแต่ในเช้าของวันที่ 24 พฤษภาคมกองเรือของเขายังคงอยู่ห่างออกไป 400 ไมล์เมื่อเห็นว่าไม่ทันการแน่กองทัพเรืออังกฤษจึงสั่งให้เรือลาดตระเวนเบาแมนเชสเตอร์เบอร์มิงแฮมและอาเรทูซาลาดตระเวนที่ช่องแคบเดนมาร์กเผื่อว่าลุเจนพยายามจะย้อนเส้นทางของเขา เรือประจันบานลอตนี่ที่มีกำหนดที่จะปรับปรุงในอู่ต่อเรือบอสตันได้เข้าร่วมกองเรือของโทวีและเรือประจันบานชั้นรีเวน2ลำได้รับคำสั่งให้ออกไล่ล่าโดยรวมแล้วเรือประจันบานและเรือลาดตระเวนหนัก6ลำเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำเรือลาดตระเวนเบา13ลำและเรือพิฆาต21ลำถูกส่งออกไปไล่ล่า Bismarck กลับมาที่ฝั่งกองเรือของเวกวอลเกอร์เมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาลูกเรือบนเรือ Prince of Wales ได้ซ่อมปืนหลัก9กระบอกจากทั้งหมด10กระบอกของเรือให้ใช้งานได้ตามปกติซึ่งพวกเขาบอกให้เวกวอลเกอร์วางพวกเขาไว้ข้างหน้าแนวรบเพื่อโจมตี Bismarck หากมีโอกาส ในด้านของกองเรือเยอรมันเมื่อสภาพอากาศเลวร้ายลงลุดเจนพยายามที่จะแยกปรินซ์ออยเกนเมื่อเวลา 16:40 น.แต่พายุไม่หนักพอที่จะปกปิดการถอนตัวจากเรือลาดตระเวนของเวกวอลเกอร์ซึ่งยังคงติดตามปรินซ์ออยเกนอยู่ แต่ในที่สุดปรินซ์ออยเกนถูกปลดออกได้สำเร็จเมื่อเวลา 18:14 น.และ Bismarck ก็หันกลับมาเผชิญหน้ากับกองเรือของเวกวอลเกอร์ซึ่งบังคับให้ซัฟโฟกต้องหนีไปด้วยความเร็วสูงปรินซ์ออฟเวลทำการยิง 12 ครั้งเข้าใส่ Bismarck และ Bismarck ก็ตอบโต้ด้วยการยิง 9 ครั้งซึ่งการกระทำดังกล่าวเบี่ยงเบนความสนใจของอังกฤษและทำให้ปรินซ์ออยเกนสามารถหลบหนีไปได้หลังจากนั้นเรือ3ลำของเวกวอลเกอร์ก็เข้าประจำที่ที่ฝั่งกราบซ้ายของ Bismarck ที่ได้รับความเสียหายจากการสู้รบครั้งที่แล้วถูกบังคับให้ลดความเร็วแต่มันก็ยังสามารถทำความเร็วได้ถึง 27-28 นอตซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดของเรือประจัญบานคิงจอร์จที่ 5 ของโทวีซึ่งหาก Bismarck ไม่ช้าลงอังกฤษจะไม่สามารถป้องกันไม่ให้มันไปถึงแซงนาแซได้ไม่นานก่อนเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤษภาคมโทวีได้ปลดเรือบรรทุกเครื่องบินวิกตอเรียสและเรือลาดตระเวนเบา 4 ลำเพื่อสร้างเส้นทางที่จะวางตำแหน่งให้วิกตอเรียสสามารถปล่อยเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดของเรือได้ และเมื่อเวลา 22 นาฬิกาวิกตอเรียสได้เริ่มเปิดฉากการโจมตีซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องบินรบแฟรี่ฟูมาจำนวน 6 ลำและเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดแฟรี่ซอสฟิชจำนวน 9 ลำซึ่งนำโดยนาวาตรียูจีนเอสมอนเมื่อเครื่องบินรบของวิกตอเรียสเข้าใกล้ Bismarck พวกเขาก็ได้สร้างความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเมื่อนักบินที่ไม่มีประสบการณ์ในฝูงบินเกือบจะโจมตีเรือนอร์โฟกซึ่งจากความผิดพลาดนี้ทำให้ปืนต่อต้านอากาศยานของ Bismarck ตื่นตัว Bismarck ใช้หมู่ปืนหลักและรองของเรือทำการยิงใส่เครื่องบินที่พุ่งเข้ามาแต่มันไม่สามารถทำลายเครื่องบินเหล่านั้นได้เลย Bismarck ต้องทำการหักหลบตอร์ปิโด 8 ลูกที่กำลังพุ่งเข้าใส่เรือซึ่งก็หลบได้สำเร็จแต่ตอร์ปิโดลูกที่ 9 ที่พุ่งเข้าใส่เรือโดนเข้าอย่างจังที่บริเวณกลางเรือบน armor belt จากแรงปะทะมันได้โยนชายคนหนึ่งเข้าไปชนกำแพงสังหารเขาและทำให้มีผู้บาดเจ็บอีก 5 คนการระเบิดยังทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายเล็กน้อยแต่มันก็ทำให้เรือได้รับความเสียหายมากขึ้นจากการหลบเลี่ยงตอร์ปิโดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของความเร็วแน่นอนว่ามันทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมจากแผลเก่าของ Bismarck ซึ่งมันได้เพิ่มน้ำท่วมจากรูกระสุนเดิมและในที่สุดเรือก็ถูกบังคับให้ต้องละทิ้งห้องหม้อไอน้ำหมายเลข 2ซึ่งการสูญเสียหม้อไอน้ำหมายเลข 2รวมกับการสูญเสียเชื้อเพลิงทำให้เรือแล่นช้าลงเหลือเพียง 16 นอตฝ่ายควบคุมความเสียหายบนเรือได้ส่งนักประดาน้ำไปซ่อมแซมรูรั่วของเรือหลังจากนั้นความเร็วก็เพิ่มขึ้นเป็น 20 นอตซึ่งเป็นความเร็วที่ดีที่สุดและประหยัดที่สุดสำหรับการเดินทางเพื่อยึดครองฝรั่งเศส ไม่นานหลังจากที่ซอสฟิชออกจากการโจมตี Bismarck และ Prince of Wales ได้ดวลปืนใหญ่กันตัวต่อตัวแต่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับความเสียหายทีมควบคุมความเสียหายของ Bismarck กลับมาทำงานอีกครั้งหลังจากการปะทะระยะสั้นน้ำทะเลที่กำลังท่วมห้องหม้อไอน้ำหมายเลข 2ทำท่าเหมือนจะเข้าสู่ระบบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเทอร์โบหมายเลข 4 ซึ่งจะทำให้น้ำเค็มเข้าถึงกังหันได้น้ำเค็มจะทำให้ใบพัดกังหันเสียหายและทำให้ความเร็วของเรือลดลงอย่างมาก ในช่วงเช้าของวันที่ 25 พฤษภาคม Bismarck แล่นช้าลงเหลือ 12 นอตเพื่อให้นักประดาน้ำสามารถสูบเชื้อเพลิงจากส่วนหน้าไปยังทางด้านหลังได้ต่อมาเมื่อการไล่ล่าเข้าสู่น่านน้ำเปิดกองเรือของเวกวอลเกอร์ถูกบังคับให้ซิกแซกเพื่อหลีกเลี่ยงยูโบ๊ทของเยอรมันที่อาจอยู่ในพื้นที่ซึ่งทำให้พวกเขาล่าช้าและ Bismarck ก็อยู่นอกระยะเรดาร์ของซับโฟกเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤษภาคมลุเจนได้สั่งเพิ่มความเร็วสูงสุดซึ่งณจุดนี้คือ 28 นอตจากนั้นเขาก็สั่งให้เรือแล่นไปทางทิศตะวันตกแล้วมุ่งต่อไปทางเหนือซึ่งในขณะนี้ Bismarck ประสบความสำเร็จในการซ่อมแซมเรดาร์ของเรือและหันหลังให้กับผู้ที่ไล่ตามมากัปตันของซับโฟกได้สันนิษฐานว่า Bismarck ได้แยกตัวไปทางทิศตะวันตกหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงเขาได้แจ้งเวกวอลเกอร์ซึ่งสั่งให้เรือทั้ง3ลำแยกย้ายกันไปค้นหาในตอนกลางวันเพื่อค้นหาด้วยสายตาแต่การค้นหาของราชนาวีเริ่มยากขึ้นเนื่องมาจากเรืออังกฤษหลายลำมีเชื้อเพลิงเหลือน้อยเรือบรรทุกเครื่องบินวิกตอเรียสและเรือลาดตระเวนคุ้มกันถูกส่งไปทางตะวันตกเรือของเวกวอลเกอร์ยังคงไปทางทิศใต้และทิศตะวันตกในส่วนกองเรือของโทวียังคงแล่นไปยังกลางมหาสมุทรแอตแลนติกและฟอร์ตเอชและเรือบรรทุกเครื่องบินอาร์ครอยัลยังคงอยู่ห่างจากกลุ่มค้นหาออกไปอย่างน้อย1วัน มาที่ฝั่งของกองเรือเยอรมันหลังจากที่พวกเขาได้สลัดเวกวอลเกอร์ออกไปแล้วลุดเยนจึงส่งข้อความทางวิทยุไปยังสำนักงานใหญ่ของนาวิกโยธินเยอรมันทางตะวันตกในปารีสซึ่งสัญญาณถูกดักจับโดยอังกฤษและทำให้อังกฤษรู้ว่าพวกเขากำลังวางแผนผิดพลาดซึ่งทำให้โทวี่เชื่อว่า Bismarck กำลังมุ่งหน้ากลับไปเยอรมนีผ่านช่องไอซ์แลนด์แฟโร นักถอดรหัสสัญญาณของอังกฤษสามารถถอดรหัสสัญญาณของเยอรมันได้บางส่วนรวมถึงคำสั่งให้กองทัพบกให้การสนับสนุน Bismarck ซึ่งถอดรหัสโดยเจน ฟอร์เซนเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 1941 การต่อต้านของฝรั่งเศสทำให้อังกฤษแน่ใจว่าหน่วยลูฟวัฟเฟอร์ถูกย้ายไปที่นั่นตอนนี้โทวีสามารถเปลี่ยนกองกำลังของเขาให้มุ่งหน้าไปยังฝรั่งเศสเพื่อมาดักรอในเส้นทางที่ Bismarck จะต้องแล่นผ่านฝูงบิน PBY ของหน่วยบัญชาการชายฝั่งในไอซ์แลนด์เหนือได้เข้าร่วมในการค้นหาซึ่งมันครอบคลุมพื้นที่ที่ Bismarck อาจจะมุ่งหน้าไป หลังจากการค้นหาดำเนินไปเมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 26 พฤษภาคมเครื่องบิน PBY ที่ขับโดยลีโอนาร์ด บี สมิธแห่งกองทัพเรือสหรัฐได้พบ Bismarck ที่อยู่ห่างจากเมืองเบสไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว 790 ไมล์ซึ่งโดยความเร็วปัจจุบันของ Bismarck มันจะไปถึงการป้องกันของเรืออู่และกองทัพบกของเยอรมันในเวลาน้อยกว่า 1 วัน ในขณะนี้กองกำลังของอังกฤษส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ใกล้พอที่จะหยุด Bismarck ได้ความหวังสุดท้ายของกองทัพเรืออังกฤษคือเรือบรรทุกเครื่องบินอาร์ครอยัลกับฟอร์ตเอชซึ่งอยู่ภายใต้คำสั่งของพลเรือเอกเจมส์ซอมเมอร์วิล วิกตอเรียส ปรินซ์ออฟเวลส์ซัฟโฟกและรีเพาถูกบังคับให้ยุติการค้นหาเนื่องจากขาดแคลนเชื้อเพลิงจึงทำให้เรือหนักเพียงลำเดียวที่เหลืออยู่นอกจากฟอร์ตเอชคือเรือคิงจอร์จที่ 5 และรอตนี่แต่พวกมันอยู่ไกลเกินไปเครื่องบินของเรือบรรทุกเครื่องบินอาร์ครอยัลซึ่งกำลังค้นหาอยู่ไกลๆพบ Bismarck ซึ่งมันอยู่ห่างจากอาร์ครอยัลประมาณ 69 ไมล์ซอมเมอร์วิลจึงสั่งโจมตีทันทีที่ซอร์ฟิชที่ออกไปลาดตระเวนกลับมาถึงเรือและเขาได้ส่งเรือลาดตระเวนเซฟฟิลเพื่อออกไล่ล่า Bismarck เมื่อซอร์ฟิชกลับมาถึงอาร์ครอยัลพวกมันได้บรรจุตอร์ปิโดที่ติดตั้งเครื่องจุดชนวนและถูกส่งออกไป การโจมตีครั้งที่ 2 ประกอบด้วยเครื่องบิน 15 ลำและเริ่มออกโจมตีเมื่อเวลา 19:10 น.ต่อมาในเวลา 20:47 น.เครื่องบินทิ้งระเบิดเริ่มโจมตีผ่านเมฆเมื่อซอสฟิชใกล้เข้ามา Bismarck ก็ยิงปืนหลักของเรือใส่เซฟฟิลด์โดยกระสุนที่ยิงออกมาตกใกล้กับเซฟฟิลด์ในการระดมยิงครั้งที่ 2 สะเก็ดระเบิดตกลงมาบนเซฟฟิลด์ทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 คนและบาดเจ็บอีกจำนวนมากเซฟฟิลด์รีบถอยกลับอย่างรวดเร็วภายใต้ม่านควันจากนั้นซอสฟิชก็เริ่มเข้าโจมตี Bismarck เริ่มหันหัวเรืออย่างรุนแรงเมื่อซอสฟิชเข้าโจมตีจากทางด้านกราบซ้ายซึ่งมีตอร์ปิโดลูกหนึ่งปะทะเข้ากับขอบด้านล่างของแถบเกราะหลักแรงระเบิดส่วนใหญ่ถูกป้องกันด้วยระบบป้องกันใต้น้ำและ armor belt แต่ความเสียหายเชิงโครงสร้างบางส่วนทำให้เกิดน้ำท่วมเล็กน้อยต่อมาตอร์ปิโดลูกที่ 2 พุ่งเข้าใส่ Bismarck ที่ท้ายเรือทางด้านกราบซ้ายใกล้กับเพลาหางเสือซึ่งมันปะทะเข้าอย่างจังทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงหางเสือถูกล็อกเมื่อหมุน 12 องศาไปทางซ้ายการระเบิดทำให้เกิดความเสียหายจากแรงกระแทกอย่างมากซึ่งในที่สุดลูกเรือก็สามารถซ่อมหางเสือกราบขวาได้สำเร็จแต่หางเสือซ้ายยังคงติดขัดฝ่ายควบคุมความเสียหายเสนอให้ตัดหางเสือซ้ายทิ้งไปแต่ลิเจปฏิเสธเนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสกรูจะทำให้เรือประจันบานของเขาหมดทางสู้และเมื่อเวลา 21:15 น.ลิเจนได้รายงานว่าเรือของเขาไม่สามารถแล่นต่อไปได้แล้วเมื่อหางเสือซ้ายติดขัด Bismarck ก็กำลังแล่นเป็นวงกลมทำให้ Bismarck ไม่สามารถหลบหนีจากกองกำลังของโทวี่ไปได้แม้ว่าการขาดแคลนเชื้อเพลิงจะลดจำนวนเรือรบของอังกฤษลงแต่เรือประจันบานคิงจอร์จที่ 5 และรอตนี่ยังคงใช้งานได้ซึ่งมันมาพร้อมกับเรือลาดตระเวนหนักดอร์เซตเชียและนอร์โฟกในขณะที่ความหวังกำลังลิบหรี่หรือเจนได้ส่งสารไปยังกองบัญชาการเมื่อเวลา 21:40 น.ในวันที่ 26 โดยมีใจความว่าตอนนี้เรือของเราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เราจะสู้จนสุดความสามารถขอให้ท่านผู้นำจงเจริญเมื่อความมืดมิดมาเยือน Bismarck ก็เริ่มเปิดฉากยิงใส่เซฟฟิลอีกครั้งแต่เรือลาดตระเวนก็หลบหนีไปได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่พวกเขาหลบหนีไปพวกเขาก็ไม่สามารถมองเห็น Bismarck ได้เนื่องจากทัศนวิสัยที่ต่ำลงกลุ่มเรือพิฆาต5ลำของกัปตันฟิลิปได้รับคำสั่งให้ค้นหา Bismarck ตลอดทั้งคืนซึ่งพวกเขาพบ Bismarck เมื่อเวลา 22:38 น.
Bismarck ได้ยิงปะทะอย่างรวดเร็วหลังจากยิง3นัดกระสุนได้คร่อมเรือพิฆาตโปแลนด์ ORP ปีโอรุนและเมื่อถึงตอนเช้าเรือพิฆาตได้เข้าจู่โจม Bismarck ด้วยกระสุนดาวและยิงตอร์ปิโดอีกหลายสิบลูกใส่ Bismarck แต่ไม่โดนในระหว่างเวลา 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาลูกเรือของ Bismarck พยายามปล่อยเครื่องบินลอยน้ำอาราโด 196 ลำหนึ่งเพื่อนำบันทึกการรบของเรือภาพการสู้รบกับฮูดและเอกสารสำคัญอื่นๆแต่กระสุนนัดที่ 3 จากการรบครั้งก่อนที่ยิงโดย Prince of Wales ได้สร้างความเสียหายให้กับสายไอ้น้ำบนเครื่องยิงเครื่องบินทำให้มันใช้การไม่ได้และเนื่องจากไม่สามารถปล่อยเครื่องบินได้มันจึงถูกมองว่าเป็นอันตรายหากถูกไฟไหม้ลูกเรือของ Bismarck จึงได้ผลักมันลงทะเลไป หลังรุ่งสางในวันที่ 27 พฤษภาคมเรือประจันบานคิงจอร์จที่ 5 เป็นผู้นำการโจมตีซึ่งมีรอดนี่ตามมาทางด้านซ้ายของเรือโทวีตั้งใจที่จะโจมตี Bismarck โดยตรงซึ่งเมื่อเขาอยู่ห่างไปประมาณ 9.2 ไมล์เมื่อถึงจุดนั้นเขาจะหันเรือไปทางใต้เพื่อให้เรือของเขาขนานกับเป้าหมายเมื่อเวลา 8:43 น.ผู้สังเกตการของคิงจอร์จที่ 5 พบ Bismarck ซึ่งห่างออกไป 23 กิโลเมตร 4 นาทีต่อมาป้อมปืนด้านหลัง2ป้อมของรอดนี่ซึ่งประกอบด้วยปืน 406 มิลลิเมตร 6 กระบอกจากนั้นปืน 356 มิลลิเมตรของคิงจอร์จที่ 5 ก็เริ่มยิงตามต่อในทันที Bismarck กลับมายิงตอบโต้เมื่อเวลา 8:50 น.ด้วยปืนด้านหน้าของเรือจากการระดมยิงครั้งที่ 2 กระสุนจาก Bismarck คร่อมเรือรอดนี่หลังจากนั้นความสามารถของ Bismarck ในการเล็งปืนของเรือก็แย่ลงเมื่อเรือไม่สามารถบังคับทิศทางได้ซึ่งเคลื่อนตัวไปอย่างไม่แน่นอนในทะเลที่หนักหน่วงและทำให้ชไนเดอร์ไม่สามารถคำนวณพิสัยของการยิงได้เมื่อระยะลดลงกองเรือรองก็เข้าร่วมการรบนอร์โฟกและดอร์เซตเชียเริ่มยิงด้วยปืน 203 มิลลิเมตรของพวกเขาเมื่อเวลา 9:02 น.กระสุนขนาด 16 นิ้วจากรอดนี่โจมตีโครงสร้างส่วนหน้าของ Bismarck สังหารลูกเรือหลายร้อยคนบน Bismarck และสร้างความเสียหายให้กับป้อมปืนทั้งสองอย่างรุนแรงซึ่งการระดมยิงครั้งนี้อาจฆ่าทั้งลินเดมันลุดเจนและเจ้าหน้าที่ที่สะพานเดินเรือกระสุนนัดที่ 2 จากการระดมยิงนี้พุ่งเข้าใส่ป้อมปืนหลักที่อยู่ด้านหน้าซึ่งทำให้ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปแม้ว่ามันจะสามารถยิงกระสุนนัดสุดท้ายได้ในเวลา 9:27 น.ผู้หมวดฟอนมูเลนไฮม์เล็กเบิร์กในสถานีควบคุมด้านหลังเข้าควบคุมการยิงสำหรับป้อมปืนด้านหลังและเขาสามารถยิงกระสุนออกไปได้3นัดก่อนที่กระสุนจากเรือประจันบานอังกฤษจะทำลายป้อมปืนของเขาเขาได้ตั้งคำสั่งให้ปืนยิงอย่างอิสระและเมื่อเวลา 9:31 น.ป้อมปืนหลักทั้ง4ป้อมก็ถูกทำลายในที่สุดซึ่งมีกระสุนนัดหนึ่งจาก Bismarck ที่ถูกยิงออกมาระเบิดห่างจากหัวเรือของรอดนี่ไปเพียง 20 ฟุตและทำให้ท่อตอร์ปิโดกราบขวาของรอดนี่เสียหาย เมื่อเจ้าหน้าที่ที่สะพานเดินเรือของ Bismarck ไม่ตอบสนองอีกต่อไปเจ้าหน้าที่บริหารฮานส์โอจึงเข้าบัญชาการเรือจากสถานีของเขาที่ศูนย์ควบคุมความเสียหายซึ่งเขาได้ตัดสินใจเมื่อเวลาประมาณ 9:30 น.ที่จะจมเรือลำนี้ทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้ Bismarck ถูกยึดโดยอังกฤษและเพื่อให้ลูกเรือละทิ้งเรือเพื่อลดการบาดเจ็บล้มตายเขาได้สั่งให้คนที่อยู่ใต้ดาดฟ้าเรือสละเรือและสั่งห้องเครื่องให้เปิดประตูกั้นน้ำของเรือ เกอร์ฮาร์ดจูนักหัวหน้าเจ้าหน้าที่วิศวกรสั่งให้คนของเขาละทิ้งเรือพวกเขาได้ออกจากห้องเครื่องเวลาประมาณ 10:10 น.จูนักและสหายของเขาได้ยินเสียงระเบิดตลอดทางที่พวกเขาเดินมาในฝั่งของฮานโซเขารีบวิ่งไปทั่วเรือซึ่งในที่สุดเขาก็วิ่งมาถึงป้อมปืนใหญ่หลักและสั่งให้ทุกคนละทิ้งตำแหน่งของตนแต่โชคร้ายป้อมปืนใหญ่เกิดระเบิดขึ้นซึ่งสังหารเขาและอีกหลายร้อยคนในนั้นในตอนนี้เรือประจัญบาน2ลำของโทวีได้ยิงกระสุนใส่ปืนใหญ่หลักของ Bismarck มากกว่า700นัดซึ่งหลายลำอยู่ในระยะประชิดมากรอดนี่ทำการยิงที่ระยะ 2.7 กิโลเมตรซึ่งเป็นระยะเล็งเป้าสำหรับปืนขนาดนั้นและยังคงยิงต่อไป Bismarck ถูกทำให้แตกเป็นเสี่ยงๆลุกเป็นไฟจากหัวเรือไปจนถึงท้ายเรือเรือค่อยๆทรุดตัวลงจากน้ำท่วมที่ท่วมเข้ามาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งทำให้เรือเอียง 20 องศาไปทางกราบซ้ายพลเรือเอกโทวีเขาจะไม่หยุดยิงจนกว่าชาวเยอรมันจะโจมตีธงของตนหรือเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังจะละทิ้งเรือโดยรวมแล้วเรืออังกฤษทั้ง4ลำได้ยิงกระสุนมากกว่า 2,800 นัดที่ Bismarck และยิงได้มากกว่า 400 ครั้งแต่ก็ไม่สามารถจม Bismarck ด้วยการยิงปืนได้ซึ่งจริงอยู่ว่าการยิงปืนหนักในระยะประชิดมากๆได้ทำลายโครงสร้างส่วนบนและส่วนต่างๆของเรือที่อยู่แนวน้ำทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายอย่างหนักแต่ก็มีส่วนที่ทำให้เรือจมในที่สุดรอดนี่ยิงตอร์ปิโด2ลูกจากท่อทางด้านซ้ายของเรือตอร์ปิโดจากรอดนี่ได้จุดชนวนเมื่อเวลาประมาณ 10:20 น.และอีก15 นาทีต่อมา Bismarck พลิกคว่ำอย่างช้าๆโทวีสั่งให้เรือลาดตระเวนดอร์เซเชียจม Bismarck ด้วยตอร์ปิโดดอร์เซเชียยิงตอร์ปิโดคู่หนึ่งเข้าทางกราบขวาของ Bismarck จากนั้นดอร์เซเชียก็เคลื่อนตัวไปรอบๆและยิงตอร์ปิโดใส่อีกลูกหนึ่ง หลังจากการโจมตีด้วยตอร์ปิโดเหล่านี้ดูเหมือนว่าตอร์ปิโดลูกสุดท้ายอาจจะจุดชนวนบริเวณโครงสร้างเสริมด้านกราบซ้ายของ Bismarck ซึ่งตอนนั้นอยู่ใต้น้ำแล้วและในที่สุด Bismarck ก็จมลงสู่ก้นทะเลเมื่อเวลา 10:40 น.จูนักและฟอนบูลินไฮเล็กเบิร์กเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากการจมของ Bismarck ผู้รอดชีวิตบางคนพวกเขาเห็นกัปตันลินเดมันยืนนิ่งอยู่ที่หัวเรือขณะที่เรือกำลังจมซึ่งตอนนี้มีลูกเรือของ Bismarck ประมาณ 400 คนอยู่ในน้ำเรือลาดตระเวนดอร์เซเชียและเรือพิฆาตเมาลีเข้าให้การช่วยเหลือโดยลดเชือกเพื่อดึงผู้รอดชีวิตขึ้นมาบนเรือ ในเวลาต่อมากัปตันของดอร์เซเชียสั่งให้หน่วยกู้ภัยยุติการช่วยเหลือเนื่องจากพวกเขาพบเห็นสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นเรือดำน้ำดอร์เซเชียได้ช่วยชีวิตลูกเรือของ Bismarck จำนวน 85 คนและเรือเมาลีได้ช่วยมาอีก 25 คนต่อมาเรืออูลำหนึ่งได้ไปถึงจุดที่ Bismarck จมและพบชาย 3 คนโดยต่อมาเรือลากอวนของเยอรมันได้ช่วยชีวิตอีก 2 คนลูกเรือของ Bismarck ที่อังกฤษช่วยเหลือไว้คนหนึ่งเสียชีวิตจากบาดแผลในวันรุ่งขึ้นจากลูกเรือกว่า 2,200 คนของ Bismarck มีเพียง 114 คนเท่านั้นที่รอดชีวิต และนี่ก็เป็นการปิดฉากตำนานเรือประจัญบานที่ต่อสู้กับเรือประจัญบานด้วยกันและจมลงอย่างสมเกียรติ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดียขอบคุณวิดีโอประกอบการบรรยายจากอินเทอร์เน็ตอาร์ไคฟ์หากคุณผู้ชมชอบคลิปเรื่องราวของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดไปทางช่องวอร์โซนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากคุณชอบประวัติศาสตร์เหมือนกันเราคือเพื่อนกันครับคลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไรอย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย